สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนพบกับรายการ แคสเกมจัง TV โอเควันนี้จะมาเล่นเกม Genokids นะผมเป็นตัว demo นะผม โอเคก็เป็นบังเอิญไปเจอนะผมก็เห็นน่าสนใจดีก็เลยเอามาลองเล่นซะหน่อยนะ โอเคไป เกมก็เป็นแนวแบบ Hack and Slash เหมือนกับ Devil May Cry นี่แหละนะ
Yep, guess we're not crossing through here.
Not with that attitude.
Here we go again. Let's see.
โอเคเราเล่นไป2ตัว ก่อนนะผม
Look at it! It's a very jumpable jump.
สองคนนี้นะเล่นไป2
What are you talking about?
คน
Let's go!
Hey, there's a ride that flies right into the castle. Were you really about to jump off just now?
ว่าไปวงดนตรีแหละ
R!
ไอชื่อ Genokids
Yes!
What?
เนี่ย
No!
มี 4 คน
We'll go to the flying ship and see if we can still use it.
You mean that kiddie ride?
โอเคเรา skip ไปนะ
It's not a kiddie ride.
โอเคแนวก็เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยว tutorial เดี๋ยวขอ reset ก่อนแล้วกัน จะได้เข้าใจ โอเคนะแนวก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ เล่นได้2คน ตอนนี้เล่นเป็นสองตัวอยู่คือบูกับเลส โอเคมา ประตูปิดเนี่ย บอมเวฟเนี่ย มา monster มา กด B นะอันนี้ใช้จอยนะเพื่อโจมตี เฮ้ย ฮะ ไม่มีเกตด้วย แม่งเดี๋ยวไม่ขายจะชัดเลย กด RT นะเพื่อใช้ skill นะ เพื่อใช้ skill แบบนี้นะมันจะ มี skill ต่าง skill มา มันขึ้นกับหลอดสีฟ้าข้างล่างนั่นแหละนะ กด RB เพื่อล็อกเป้าหมายนะก็สามารถพุ่งได้ แบบนี้นะ พุ่งจะได้ไปถึงได้ ฮะ โอเคกดล่างหรือบนนี่แหละลูกศรล่างหรือบน จะ เรียกคู่มา ตัวนี้ใช้หมัดนะ เฮ้ย ฮะ เฮียอุ้ย ฮะ ฮะ เฮ้ยฮะ yes ซ่า เอื้อ อุ้ย ไม่ไหวก็ใช้ ใช้ดาบไปแหละมึงหมัดมึงโจมตีใกล้ เฮ้ย เอื้อ เฮ้ย โอเคประตูเปิดแล้ว เยี่ยม โอเคนี่อะไร เฮ้ย อันนี้เป็นเลือดนะหลอดเลือด ไม่สามารถเพิ่มเลือดได้นะ โอ้เดี๋ยวกด LT นะเพื่อวาร์ปกระโดดไป โอเคตรงนี้มีเลือดอยู่ ฮึบฮะ ฮึบ ฮะ โอเคไกล โดด เยี่ยม ไปต่อ ฮึบ โอเคตรงนี้มีเลือดอยู่ โอเคตรงนี้ไต่กำแพง เยี่ยม ปากลัวเลยนะ เฮ้ยนี่สไลด์ไป เยี่ยม โอเคกด X X ในจอยบล็อกเพื่อบล็อกนะผม บล็อกลอมโจมตีมาค่อยบล็อกนะ แบบนี้นะ แต่ส่วนมากเราไม่บล็อกละเราโจมตีไปเลย ฮะ ฮึบ อีกเด็ด ฮะ ฮึบฮะ อุ๊ย เราจะกันก็ได้นะหรือจะกิ้งหลบก็ได้นะ โอเคพุ่งไปฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเคมา อันนี้แม็กน่าจะเป็น hyper mode นะ กด RB LB นะ แบบนี้นะ มันจะ เพิ่มคูณ2ขึ้นนะ ถ้าจะโหดขึ้นนะ ฮะ ฮะ อ้ว โอเคมาล็อกเป้าหมาย ลืมไปกด R1 นี่ล็อกเป้าหมายนะ เอื้อ แต่ล็อกก็ได้ไม่ลองล็อกก็ได้แล้วแต่ เพราะมันล็อกให้อยู่แล้ว โอเคประตูเปิดไป ต่อครับผม เฮ้ย โอเคเข้ามานี่แม่งมีกับดักด้วย เฮ้ยเดี๋ยวอึ๊บอึ๊บเกือบไป มาเข้ามาเลย เฮ้ยไอ้ตรงนี้ระวังโดนปั่นนะ นั่นไงกูโดนแล้ว ฮะ อย่าไกลมาก เฮ้ย ฮะ เยี่ยม โอเคไปกันต่อ ฮึบ สไลด์ไป ฮึบ โอเคตรงนี้มีหนาม เฮ้ย กระโดดไป ฮึบ ฮึบ โอเคไปกันต่อ มาจะกะไอ้ตัวข้างบนไปก่อนมานี่ เฮียสปินไม่น่าหมด เอื้อ อุ้ยเดี๋ยว มีหนาม ฮะ มาเปลี่ยนเป็นเลสมั่ง มาเข้ามา บ็อกเตอร์ อุ้ย เอื้อ แม่งอยู่ไกลจัด เฮ้ยไอตัวนี้ระเบิดนะตัวนี้ระเบิดเดี๋ยว เอื้อ ตัวนี้ระเบิด มาละ เอ้ยเอื้อไปอีกแล้ว เอ้ยไปเลยก่อน โอเค ประตูเปิด โอเคไปทางนี้แหละ โอเคตรงนี้มีเลือดอยู่นะไปเลยโดดไป ฮึบเอื้อ เฮ้ย โอเคเพิ่มเลือดดีเลือดอยู่ตรงนี้ โอเคตรงนี้ไปไหนต่อ ทางนี้น่าจะมีทางลับอยู่นะ เห็นข้างๆได้ไหมไม่มี secret นะผม แต่ไม่รู้มาจากไหนเนี่ยโดดมาทางเนี้ยมี secret top secret นะผม มันคืออะไรเนี่ย โอเค อาจจะเป็นห้องลับอะไรสักอย่างเนี่ย โอเค เฮ้ย อีตรงนี้ ทำไว้ดี ต่อไปอึบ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  เยี่ยม เฮ้ยเกาะตรงนี้ต่อไปไต่ตรงนี้ต่อ โอเคตรงนี้แม่งอะไรวะเนี่ย เฮ้ยรถบัมเหรอ โห เอียดแม่งรถบัม แม่งไม่ได้เล่นนานรถบัมเนี่ยงานวัดนี่ปิ๊บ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  ไป มา แม่งไม่โดนสัก ชนดิ ไป บีบแต่บีบแต่ด้วย เฮ้ย ไปซะ ดิฟติ้งซิ่งสายฟ้า ติ๊ดติ๊ดติ๊ด เฮ้ยนี่มาดิ ทนไป ปิ๊บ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  ไป นี่ โอเคตัวระเบิดตัวระเบิด ชนไป อย่า มานี่มานี่ ชนไป มา เอาไป เอาไป อ้ว แม่งเกตกูลดเลยใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยว มาอุ้ย โอเค เฮ้ยไปข้างบนนี่ฮึบฮึบฮึบ โอเคได้เลือด แล้วกูจะโดดมันเนี่ย ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ระวังหนามเอื้อ เรียบร้อย ดีมันลดนิดเดียว ตายไป โอเคตรงนี้สไลด์มาไต่กำแพงตรงนี้ฮึบแล้วก็ไต่อีกที นี่ไต่ข้างนี้ไต่ข้างนี้แล้วก็ เดี๋ยวอึ๊บเอื้อ เอ้ยลวง <laughs> ไอ้ตรงนี้ยากอยู่นะไอ้ตรงนี้ยากอยู่ เฮ้ย ฮึบ คุมจอยยากอยู่ เฮ้ยอึ๊บ อึ๊บ ถ้าไม่ชินกับนี้ก็เวียนหัวนะ โอเค ฮะ ฮะ เอื้อ ฮึบฮะโฮ ฮะ ฮะ โอเคเอาเลือดหน่อย โอเคตรงนี้บวกล้อนะ เดี๋ยว โลไปฮึบ ดูจากตัวนี้น่าจะเป็นมือกลองนะ ของวง เอื้อ เปลี่ยนตัวนี้มั่งอันนี้น่าจะมือกีตาร์ ก็เห็นตอนแรกมันมีกีตาร์สอย ไหลข้างหลังมา กีตาร์ดาบ อุ้ย อาการตัวนี้ก่อนเลย คอมโบไม่เก่งด้วยกู มาขอ hyper mode มันนี่ เอ้ยเอื้อ โดนคูณสอง เอื้อ มานี่อยู่นี่ เดี๋ยวระเบิด สอยมานี่สอยมานี่ ปั่น เฮ้ย เฮ้ย ฮะ มานี่ อุ้ย อุ้ย ฮะ โอเคตายหนึ่งเลยหนึ่งมานี่ เยี่ยม โอเค ประตูเปิดแล้ว โอเค ตรงนี้ก็น่าเป็น จุดสุดท้ายนะของตัว demo นี้ เพราะเล่นแล้วนะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรฟันได้ แต่ไม่มีของอะไรสักอย่าง โอเคไป บอสก็โหดอยู่นะ
Finally.
ใกล้เสร็จแล้ว
You know, I always wanted to ride one of these.
Yeah, me too.
Wow, really?
Of course not.
Oh.
That thing's for kids.
No, it's not.
Wait, you actually want to ride the kiddie ship?
โอเค skip ไป โอเค เจอบอสนะผม เฮ้ย มาล็อกมาอย่างงี้ มา แม่งคูณ12เหรอ บอสตัวนี้ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อึ๊บ ตรงนี้หลบ หลบ เฮ้ย มานี่ มานี่ ฮะ ฮะ อุ้ย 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 เป็นตัว เป็นตัว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว ฮึบ ฮึบ อุ้ย ฮับ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้แม่ง อุ้ย โดนทุกช็อตเลย เอื้อ หลบเก่งนะมึง โอ้โห เดี๋ยว ขนาดเป็นบอส demo เลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย skill ใช้ไม่ได้ เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว เอ้ย เอ้ย เฮ้ย แม่งหลบ อุ้ย เฮ้ย ฮะ มานี่ เอ้ย อ้ว เอ้ย เข้ามา อุ้ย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  เดี๋ยวอีกนิดนึงจะ hyper mode แล้ว เอ้ยอึ๊บ เฮ้ยอึ๊บ เดี๋ยวอึ๊บ มาแปลงเลย มาดิมา นี่ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว
Got it.
เอาอีกแล้วปั่นอย่างนี้แหละเอ้ย มันมองไม่เห็น แมงคูณสองแล้ว หาแมงอันติเอื้อไม่โดน เดี๋ยวอึ๊บ เฮ้ย ฮึบ มานี่ ฮ่า เอื้ออีกนิดเดียวเอื้อ เอื้อเอื้อ
Got it.
เฮ้ย โดนทุกช็อตเอ้ย อุ้ยอุ้ย มา
You're done.
เอื้อไม่โดน ตายซะ กว่าจะตาย โอเคได้แรงบีเลย <laughs> โอเค ก็ น่าจะ demo จบแล้วนะผมก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนพบใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับผมโอเคไปละ bye bye นะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเคไปละ